หมูชุดนี้นะครับ3 เดือน 3 เดือนกับ10 วัน หมูจะชอบนะครับ สิ่งที่ประทับใจ Dmolt Plus นะครับก็คือ ประหยัดต้นทุนนะครับลดต้นทุน แล้วก็เพิ่มกำไรนะครับ ผมอยากให้เกษตรกรทดลองใช้เหมือนผมดูนะครับ รุ่นนี้รุ่นที่2นะครับ หมูได้3 เดือนกับ10 วันนะครับ ก็ประทับใจนะครับ เรื่องของ Dmolt Plus หนึ่งคือลดต้นทุนนะครับ สองเพิ่มกำไรนะครับ หมูแต่ละตัวจะอ้วนๆนะครับ120 130 โลขึ้นนะครับ หมู3 เดือนกับ10 วันนะครับ Dmolt Plus นะครับ ดูนะครับ อ้วนมากนะครับ ตูดเป็นตูดนะครับ หมู3 เดือนนะครับ อ้วนมากนะครับ เคยรีวิวให้ดูหมูได้3 เดือนนะครับ นี่นะครับ นี่ครับ ตัวช่วยผมนะครับ นี่ ตัวช่วยเกษตรกรนะครับ Dmolt Plus นะครับ ผมใช้รุ่นนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ รุ่นแรกก็3 เดือนได้100 กว่าโลทุกตัวนะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ยาวอ้วนตูดเป็นตูดนะครับ นี่ครับ ดูเดินจะไม่ไปแล้ว นี่นะครับ นี่นะครับ ความประทับใจที่ใช้ก็คือหมูโตไวนะครับ ประหยัดต้นทุนนะครับ ตัวช่วยของเกษตรกรอีกหนึ่งทางเลือกนะครับ Dmolt Plus นะครับ ผสมอาหารนะครับ ผมไม่กิน ประจำนะครับไม่ได้ขายรุ่นที่2นะครับ เกษตรกรใช้แล้ว ไม่ผิดหวังนะครับ นี่นะครับกินแล้วก็นอนนะครับ ดูนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ ตูดเป็นตูดนะครับ นี่ครับ อิ่มแล้วก็นอนครับอ้วนไม่ค่อยอยากลุกแล้วนะครับพออายุ3 เดือน กับ10 วัน นี่ครับ120นะครับตัวนี้ ผลิตภัณฑ์ Dmolt Plus นะครับ นี่นะครับ ใช้แล้วดีประทับใจหมูชอบนะครับ กินดีดูอ้วนนะครับ ดูการกินของเขานะครับ สิ่งที่ผมประทับใจก็คือประหยัดต้นทุนครับ ประหยัดต้นทุน ประหยัดต้นทุนหนึ่งอาหารเนี่ยของผม3 เดือนครึ่ง ก็ประหยัดไปแล้ว20 กระสอบนะครับ เรื่องของอาหารนะครับ ประทับใจก็คือหนึ่งหมูจะอ้วน แล้วทำให้เรามีกำไร อย่างของผมงวดที่แล้วนี่9 ตัวได้130,000นะครับ130,000ตัวละ130 โลไม่ขาดนะครับ หมู3 เดือนครึ่งนะครับ Dmolt Plus นะครับ ผลิตภัณฑ์อาหารหมูกินแล้วชอบนะครับ ผมอยากให้เกษตรกรทดลองใช้ของผมในรุ่นที่3แล้วนะครับในรุ่นที่3แล้วครับเนี่ยรุ่นที่3 2 เดือน2 เดือนนะครับ ตอนนี้รุ่นที่3 2 เดือนแล้วคอกนี้ก็13 ตัวนะครับเนี่ยกินแล้วก็นอนนะครับ ประทับใจนะครับ Dmolt Plus นะครับ สุดยอดของอาหารเสริมสำหรับสัตว์ทั่วไปนะครับ แต่ผมให้หมูนะครับ ของผมนี่หมู ถูกใจล้วนๆครับ ประทับใจมากๆกำไรครึ่งเกินครึ่งครับกำไรเกินครึ่งครับผม